สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ภูมิใจนำเสนอ โรงเรียนเกษตรกรมะพร้าว โรงเรียนเกษตรกรมะพร้าว ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ ห้า ตำบลบางครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนเกษตรกรมะพร้าว มีคณะกรรมการในการบริหารงานดังนี้ กิจกรรมหลักของโรงเรียนเกษตรกรมะพร้าว มีการผลิตขยายแตนเบียนบาคอน เพื่อใช้ป้องกันกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าว นอกจากนี้โรงเรียนเกษตรกรมะพร้าวของเรา ยังมีการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา และเชื้อราบิวเวอเรีย เพื่อใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราในโรคพืชอีกด้วย โรงเรียนเกษตรกรมะพร้าว มีแปลงเรียนรู้เป็นแปลงมะพร้าวแกงของนางสาวปริยานุช สุขประเสริฐ ในพื้นที่ หก ไร่ โดยมีการสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคและแมลงอย่างต่อเนื่อง หลักสูตรของโรงเรียนเกษตรกรมะพร้าว มีดังนี้ บทเรียนที่หนึ่ง การวิเคราะห์ปัญหาการผลิตพืช บทเรียนที่สอง โรคและแมลงที่สำคัญของมะพร้าว บทเรียนที่สาม การตรวจดินและปรับปรุงบำรุงดิน บทเรียนที่สี่ การใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าว และบทเรียนที่ห้า การจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน ซึ่งทุกหลักสูตรเน้นเกษตรกรเป็นผู้เรียนรู้เป็นศูนย์กลาง
งานเกษตรอำเภอบ้านแหลม มีส่วนในการสนับสนุนรวมกลุ่มเกษตรกร และเป็นพี่เลี้ยงให้กับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนค่ะ
ค่ะในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็มีส่วนในการสนับสนุนจัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรค่ะ แล้วก็สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตขยายพ่อแม่พันธุ์แตนเบียนบาคอนนะคะ แล้วก็ มีการประสานงานกับหน่วยงานเพื่อขอรับการสนับสนุนพ่อแม่พันธุ์แตนเบียนบาคอนค่ะ จากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โรงเรียนของเรา จัดตั้งขึ้นเนื่องจาก มีการระบาดของศัตรูมะพร้าว คือหนอนหัวดำ เพื่อให้สมาชิก ของพวกเราได้รวมตัวกัน ผลิตแตนเบียนบาคอน เพื่อกำจัดและควบคุม การระบาดของหนอนหัวดำให้สมาชิกเรามารวมตัวเพื่อ ทำแล้วแบ่งปันกันนำไปใช้ในแปลงของตน ของการควบคุม ซึ่งเราได้ทำมาระยะหนึ่งนะ
โรงเรียนเกษตรกรของเกษตรกรเพื่อเกษตรกรเฮ้